ค่ะพบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะ เดี๋ยวเราก็คงจะเลาะกลับบ้านนะคะ แต่เห็นเห็ดเผาะแล้วนะคะ นี่
จักดอก
นี่อีพ่อนี่
จักดอกจักดอก
หนึ่งดอก สองดอกสามดอก สี่ดอกนี่แหละนะคะนี่ โอ้แล้วก็จะมีตรงนี้อีก ห้าดอกนี่ ฝั่งนู้นอีกนะคะนี่หกดอกโอ้ เจ็ดดอกโอ้ได้อยู่นะเนี่ย เดี๋ยวเราก็คงจะ เลาะกลับบ้านนะคะ น่าจะพอแกงแต่มีแต่เห็ดบานๆนะคะวันนี้นะพ่อนี่นะคะนี่
เห็ดเผา
กำลังขึ้นใหม่นะ เห็ดเผาะก็ อ้าวเอามาใส่กระตาเนี่ย ของอีพ่อนะไซส์ของอีพ่อ
อยู่พุ่นเหรอ
พุ่น โอ้อยู่นู่นเนาะไป พุ่นของคอยว่าได้ยัง
เสียงหลังปัก โอเคโอเค
<laughs> ไม่ได้อะไรเลย <laughs> นี่แต่ก็น่าจะพอกินนะคะ นี่นะคะ เอฟ ซี ดอกนี้ด้วย โอ้ดอกใหญ่มาก นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็หาไปเรื่อยๆแต่แก่แล้วล่ะค่ะ นี่ใช่เห็ดเห็ดเผาะหรือเปล่า เอฟ ซี เดี๋ยวเรามาดูกัน
เห็นเพื่อละเม็ดนี่นะ
โอ้ยก้อนหินพ่อเอ๋ย เห็นทีละดอกเนาะพ่อ ตรงที่เรามากับสามหนุ่มนั่นแหละตรงนี้นะ เดี๋ยวเลาะดูเห็ดเผาะก่อนนะคะ เอฟ ซี พอได้เอาไปแกงใส่กันเนาะ เห็ดหลายๆอย่างเอามารวมกัน นี่ โอ้อันนี้เห็ดอะไรเนี่ย พ่อนิ่ม นี่ดำๆเนี่ย น่าจะใช่นี่ค่ะ เอฟ ซี โอ้ยหน้าดำมาก ดำเหมือนท่านเปาเลยนะ
ดอกเดียว
ดอกเดียวแต่หนุ่มมากเลยเด้ โอ้เดี๋ยวเราจะเอากัน ปุ๊บนะคะโอ้ย
เมื่อนั้นก็เห็น
หึ
เมื่อนั้นก็เห็น
เห็นแต่มันดำกระดอนี่ป๊าด ถ้าได้แบบนี้สักสามดอกนี่ครึ่ง <laughs> ครึ่งหม้อเลยละมั้ง อ่ะพ่อ นี่
เขาก็เห็น
อันนี้หนุ่มนะโอ้พ่อก็เห็นบ่ แต่ของพ่อนี่รุ่นหลังดำแล้วน่าจะ
เอาก็สู้สีกันละ
อย่าเอา ไม้สูนี่ของข่อยขาว
บ่
เออ จะเก็บไปก่อนเถอะบ่
เอาไป
เอาไปเพาะ
มีอย่างกระทิมใส่เงาไผ่น่ะ
อ๋อไปะ
ไปทิมไปหลายแล้ว
อ่ะพ่อนิ่มเจอไข่เห็ดละโงกแล้ว โอ้ยทำไมมันออกไข่เดียวอีพ่อทนโทษเลย
มาผู้เดียวก็มาเนาะเออ
บ่ซ้ำหัวไข่ไก่
ทำไมไม่เอาเพื่อนมาด้วยล่ะ
เออไปบอกเขาสิ อย่า
เอาไป
อย่าควิดแห้งอะไรได้ มันสิติดหน้าผากคอย โอ้ยดอกเดียวทนโทษ
อืม ไปเอาเพื่อนมา
สงสัยมันกำลังเริ่มออกหรือเปล่าพ่อ
มันกำลังสีออก
เนาะ
มันยังไม่ถึงไม่แดดเลย
เออมันรู้ว่าฝนกำลังตกอยู่นี่แล้ว
อืม
มันออกฝั่ง ภูกระโลนบ้านกกตูมตอนนี้นะ
เขาก็คือมาพูดนี่ค่ะ
มันบ่ไปดอกคำว่าจากแก้ว โอ้
หนุ่มนี่เอาอยู่บ่
มันหนุ่มไม่เอา เดี๋ยวไปเลาะเห็ดเผาะแล้วก็ลงแล้วล่ะค่ะไปหาทำงานอื่นดีกว่า ไปหาได้หญ้านะไม่ได้ขายมันกับเขาเด้อหาแต่เห็ดนี่นะ เห็ดกับพ่อสิได้ขายเนาะ นี่เห็ดอะไรนี่ขาวๆนี่
เห็ดดิน
อืมเอาเลยพ่อนี่อยู่ในป่าเพกนะ เอาขาควายออกไปนั่นแหละ ดอกขาวๆงามกระดอ
เผาแล้ว
บ่ โอ้หอมนะนี่
เอาเอา
เอาหมดพ่อบอก ขอให้เป็นเห็ดนะคะวันนี้โอ้ย ไม่หมานเลย
ว่ามาจังไรสิเครื่องกระต่าย
ไหนดูสิก่อนแต่ก็หมานอยู่เนาะ แกงกินกับบดดอกเนาะโอ้ย
พ่อแกงพ่อแกง
เห็ดทานก็คือทานแท้เนาะ
เอาก็จะได้ฉายาว่าเห็ดทาน
ดำปื้อเลยค่ะ เอฟ ซี
แต่เขาก็ว่าเห็ดแก๊ส
ดำ
เห็ดแก๊ส มันจังบ่ดำ
เห็ดทาน นี่พ่อก็มีมุก เอฟ ซี แกบอกว่าถ้าถ้าอย่างนั้นเขาก็เรียกเห็ดแก๊สนะคนว่าโอ้ย เห็ดทานกับหลังดำ จับดูรู้เลยนะคะว่าเป็นเห็ดทาน
เห็ดอันนั้นเนาะแต่ก่อนมันออกดีนะเห็ดหลังปลาดุก
เออใช่เป็นเพื่อนเอาทีเดียวเต็มตะกร้าเลย หลังมันจะเป็นดำๆเขาบอกว่าเห็ดหลังปลาดุกนะคะ
มันจะแกงอร่อยมันลื่นเหมือนปลาดุก
ใช่มันลื่น แต่นี่โอ้
ไม่ได้เห็ดหรอก
มันยังไม่ทันได้เยอะดินกำลังมีกลิ่น
คนเขาได้กินหลายกว่าเห็ด
อืม
เต็มโคกอยู่ฝั่งทางนั้นน่ะ
เขา โอ้ยคนหลายก็รอ
ไปเจอเขาบอกว่ากลับเลยเออ
เจอเขาบอกว่ากลับเลยเขาหาทั่วหมดแล้ว โอ้
เขาตัวเขากลับ
นี้อันนี้เขาเรียกว่าหอยเลื้อยบ่พ่อ
มันจะเลื้อยไปตามนั่น
อ๋ออันนี้
หน้าแรงมันจะเข้าไปอยู่
อันนี้ลูกเขานะคะลูกเขาเดี๋ยวเราเอาไปปล่อยไว้ในโกนที่บ้าน
มันไปอยู่ในโคนไม้
เอาไปเลี้ยงเอาไปเลี้ยง
หลายลูกก็เริ่มเอาไป
เอาไปก็ปล่อยไปทุกที เอฟ ซี เอ้ยไม่รู้ไปอยู่โกนไหนแหละ เอาไปขึ้นต้นมะเกลือไว้ แต่มันก็คงจะไต่ไปเหมือนเดิมนั่นแหละ
ไปก็ได้แต่มัน
ไอ้หวายไปไหนละ
ไปก่อนแล้ว
โอ้ย
คือดอกไงใช่หรอ
นี่นะคะ พ่อเห็ดนี่ เห็ดตะไคร่นะเนี่ย
โอ้ หอมบ่
อืมใช่เลยเสียดายดิ จะสิเอาเมื่อบ่
เอา
มันมาแต่ใสอันนี้นะ
อันไหน
โอ้เสียดาย เอฟ ซี นะคะนี่เห็ดไข่ หอมนะคะเอาไปป่นนะนี่บี้ไว้เลย นี่พ่อหอมมาก
หอม หอมแท้ๆ
เสียดายดิ เอาไว้ให้มันอยู่นี่แหละ นี่นะคะโคกเห็ดไข่ เอฟ ซี เอ้ย หาแล้วตอนนี้พ่อเป่า เอาไหมนั่นน่ะ
เอา
โอ้ยอ๋อ
เอาดอกมาเท่าแล้ว
โอ้ยเอาสุดอย่างเลย
มันเอาไปกับเปื่อย
เอาไปกับอะไรให้มันอยู่นี่แหละอยู่กับธรรมชาตินะคะ โอ้ยเห็นเห็ดไข่สองดอกแต่ว่า มันบานแล้วนะคะ เอฟ ซี นี่ เอฟ ซี พ่อบอกว่าต้นองุ่นป่านะคะไหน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 
อืม
โอ้มาสร้างวาแถเจ้าเบิ้งขอสิเบิ้งมันคือบ่ท่านสุกสะ
แล้วมันสุก กินเป็นว่าคันคอมาก
อันนี้เรา อย่าไปชิมองุ่นสีเขียวเนาะ
อืมคันคอ
องุ่นเขียว เอฟ ซี ดุกแค่
โอ้งาม อันนี้ก็เป็นยาด้วย
นี่เขาเรียกว่าเห็ดแดงขี้นกบ่พ่อ
แล้วมากับไอ้อันมันนั้น
อืม
อยู่แถวนี้ก็ออกอยู่แล้ว
ใช่นี่นี่นี่ได้แล้วอีพ่อนี่ดอกนึงนี่เห็ดเพาะ นี่พ่อบอกว่ามากับน้องอันเลยโอ้เห็นเลยนี่สองอุ้ยสาม นี่สี่โอ้ย นี่นี่สี่ดอกสี่ดอกสี่ดอก ก็ผสมกันเอาไปแกงใส่กันนี่แล้วนี่แถวนี้บอกพ่อบอกว่ามากับน้องอันนะ
แถวนี้นะเอากับไอ้อัน
นี่นะคะ เอฟ ซี ได้แล้วสี่ดอก เดี๋ยวเราก็จะเก็บไปเรื่อยๆนะคะ ตรงที่เรามาหากับสามหนุ่มเนาะนี่โอ้ยเอฟ
หนึ่ง
ซี สอง
สอง
สาม ก็ยังพอได้อยู่นะ
สามสี่ ห้า หก ได้หกเมตร
นี่แปดทั้งอยู่นี่ นี่อ่ะ
เจ็ดแปด
โอ้ยดูสิโอ้ ยังพอได้อยู่นะคะอ่อนอยู่ ก็มีแก่ส่วนเล็กนะคะนี่
เข้าไปหาแถวนี้ด้วย
โอ้เดี๋ยวเราต้องเลาะเข้าหาข้างในแล้วถ้างั้น เพราะว่าตรงที่เรามากับสามหนุ่มวันนั้นใช่ไหมพ่อตรงนี้
อืมเข้าไปหาแถว
แล้วก็เดินลงไปก็ถึงบ้านไร่ภูหลวงแล้ว เดี๋ยวต้องหาซะแล้วนะคะ ออกตรงทางเดินกลับบ้านนี่บ่ ออกแถวถนนนี่เนาะ ไม่ได้เข้าไปไกลเลยเดี๋ยวเราต้องเข้าไปหาเลาะ เก็บนะคะ ที่แบบ ด้านในตรงที่เราเคยเอากับลูกๆก็น่าจะได้อยู่วันนี้ก็เห็ดเผาะ ก็เอาไปคั่วกินนะคะถ้า ช่วงนี้ก็ต้องเอาไปคั่วกินเนาะพ่อ
มันไม่อ่อน
มันไม่อ่อนนะคะอ่อนก็ส่วนน้อย
ไม่แข็งเลย
ก็ฝากด้วยนะคะ เอฟ ซี นะคะ สินค้าของบริษัทอมโฮมซับจำกัดนะคะไม่ว่าจะเป็นครีมเซรั่มนะคะ ครีมทากันแดด สบู่ Honey Soap นะคะ Sea Buckthorn Plus Beta Glucan ที พี Coffee ที พี โกโก้นะคะ เสื้อองค์ปู่ปาริจิตนาคราช ถ้าใครสนใจสินค้าตัวไหนก็สามารถทัก ไอ ดี ไลน์ ที พี Skin Official นะคะ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หก อีกเบอร์ ศูนย์ หก สาม สอง สี่ สอง ห้า หก สี่ สี่ สามารถสอบถามแอดมินได้เลยนะคะ นี่นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ก็ขอสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ